สวัสดีครับพี่น้องงานรถไถดัดแปลงเนาะครับเนาะ ทางช่องเบิ่งให้แหน่ Channel เนาะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง รถไถดัดแปลงอีกคันหนึ่งนะครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งคานหน้าเนาะครับโอ้เพิ่นเฮ็ดแบบแจ๋วเด้อพี่น้อง เป็นแนวทางครับเบิ่ง
มาตรฐานมาตรฐาน อืม
นะครับ เพิ่นใส่บูทตัวเดียวเลยนะครับ เป็นเป็นบูทอีหยังก่อนครับเนี่ย
บูทเอ่อของแมคโครครับ
โอ้เป็นของแมคโครนะครับ
ของแมคโครที่ปกติเอ่อเพิ่นเอ่อนายช่างเพิ่นเฮ็ดทั่วไปเป็นบูทธรรมดาคือบูทผานหลังของรถไถเดินตามนะครับแต่ว่าคิดว่าเราสิใช้เป็น
โอ้
ของเรานะครับบ่ได้เอาไป ค้าไปขายหยังว่าสิให้มันอยู่ตลอดไปพุ่นละ
อืมแต่ว่าแต่ว่าก็แข็งดีเนาะมาตรฐานนี่เนาะ
เออคันนี้ ครับครับครับเออ
อืม
เผาไอ้ดุมมันก็ข้อมาก็คือเอาจากรถอีแต๊กเฮาล่ะครับตัวใดใหญ่เฮาเอานั่นละ
อืม
อืมที่ปลดระวางแล้วล่ะครับ
นี่ครับหางหางเพิ่นยังบ่ถอดนะครับเพิ่นเฮ็ดเฮ็ด
อืม ครับกำลังถอดหางที่ใส่ ให้มันครบแล้วครับอ่า
อืมคือเฮ็ดตามเวลาว่างแม่นบ่ครับ
ครับครับเพราะว่าก็เอาเวลาที่ มันว่างนะครับลางเที่ยก็เฮ็ดอยู่จนว่าได้เปิดไฟเฮ็ดพุ่นล่ะครับผมมาแต่เฮ็ดงานทางอื่น
อืม โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เออ
ใจมักเนาะครับเนาะใจมัก
ใจมักใจมักเฮาไปซื้อเพิ่นก็โอ้บ่มีเงินมีคำเด้อครับ เออสมัยนี้ก็ประหยัดได้ก็ประหยัดก็เก็บเศษเหล็กนำ
โอ้แม่นแม่นครับ
ของเก่ามาแน่นะครับ อืมพวกมาหลอกพวกมาไล่ก็ไปซื้อเอาอยู่นำหม้อง เป็นม้างรถขายพุ่นละ
อืม
เออกระปุก
อุปกรณ์หาเอาจากร้านของเก่าเนาะ
ครับครับครับเออ
สุดยอดเลย
หาบ่ได้หรือว่าเหล็กบ่ค่อยนี่เฮารำคาญเฮาก็ไปซื้อเอาจากโกบอนเพิ่นน่ะครับไอ้เหล็ก
ดัดแปลง
<laughs> เออตัววางคานมันมันง่ายดีเนาะครับ
<laughs> เออ นี่ครับพี่น้อง
เออแต่ว่าสิลำเลียงใส่กันก็โอ้ย แนว อาชีพมันก็ เร่ร่อนครับผมไปสุเฮียนล่ะขายแต่ครีม อ่า
อันนี้โอ้เพิ่นเป็นอาจารย์หมอลำพร้อมด้วยนี่ครับอาจารย์หมอลำ
ครับครับครับ
เป็นลำแนวใดก่อนครับ
ลำตัวแนวครับลำสิ่งลำเดินลำเพลินลำแพนมีเบิดเออ
ลำแนว อ๋อ
แล้วก็ลำลองปอฉลาดแล้วครับเคยไป
อ๋อ
ลำกับเพิ่นอยู่
เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวผมสิเฮ็ดนั่นให้ลำสู่พี่น้องเราฟังอยู่จักมื้อนะ
ครับครับบ่เป็นหยังครับได้เบิดเออ
เอออันนี้เพิ่นว่างเพิ่นก็เลยเฮ็ดรถไถเนาะครับ
ครับ
รถไถ
กะว่าจักน้อยก็สิไปแล้วครับ
อืม
อืม
นี่เด้อครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแนวทางครับอันใดเราหาได้เราดัดแปลงเราก็เฮ็ดไป ก็บ่จำเป็นต้องคือกันปานใดอันใดที่เราหาได้ก็เราก็นี่ไปดัดแปลงไป อาจสิใช้ตัวนี้อาจบางคนอาจสิใช้สำเร็จก็ได้ตัวตัวคอม้ามันนี่ แต่ว่าคันเรามีบูชจั่งซี้มันก็โอเคอยู่ผมมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก็เออถือว่าสุดยอดอยู่ เพิ่นใช้บูชตัวเดียวเลยครับ
ผู้บ่ขี้คร้านเปลี่ยนก็ใส่ลูกปืนก็ได้ครับใส่บูทลูกปืนก็ได้เด้อครับเด้อ
แล้วก็กึ่งเพลาขึ้นไป แม่น
เออ เพราะว่ามีหม่องเพิ่น จำหน่ายให้อยู่แต่ว่าเจ้าของว่านี่
อืม
ผมว่าสิสู้ใส่บูทบ่ได้หรอก
อืม
มันง่ายดี
พี่เด้อพี่น้อง
อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ได้รับน้ำหนักอีหยังทั่วกะลาเดี๋ยวมันบูทไงครับ
เพิ่นสามเหลี่ยมเพิ่นเอาเพิ่นเอาเพลานิ้วเด้อสามเหลี่ยมเพิ่นแต่ว่าเพิ่นยังบ่แล้วดอกเพิ่นเฮ็ด อันนี้ไว้ ซื่อๆเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอ้เครื่องนี่ก็ร้อยสิบแม่นบ่ครับเอ้ยร้อยหนึ่งเนาะ
ร้อยครับร้อย
อาที่ร้อย
สิบสิบจุดห้าครับ
อืม
สิบจุดห้า เบิ่งครับตั้งแต่แปดแรงเก้าแรงเพิ่นก็ดึงมาสามที่ผ่านเพิ่นเด้อครับ
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
<laughs> เออ แต่เพิ่นยังนี่ได้
นี่พี่น้อง
คันที่สองแหละครับนี่คันที่สอง เออเริ่มนี่ก็รู้สึกว่า ต้องแข็งแรงครับเฮ็ดให้แข็งแรง สนใจอยากเฮ็ดไอ้น้ำก็ กดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เพราะว่าหมองบ่เข้าใจหมองใดก็โทรมาถามเลยครับ หาผู้อยากเฮ็ดว่า
อันอันนี้เป็นโครงอิหยังนี่ครับของบิ๊กจิ๋วบ่แม่นบ่
ของบิ๊กจิ๋วครับของบิ๊กจิ๋วอ่า
บิ๊กจิ๋ว
เขาก็สิได้
อืม
ผลิตใส่ผานใส่หยังแล้วก็เอาพวกนี้ออกก็สิวาง บางคนนะครับใส่บางคนเอองมันก็คือใกล้แล้วครับงามพอผลคนงามพอแต่งแต่เขาพอแต่งมันก็
อืม
บ่งามนะครับเนาะ
ธรรมธรรมดาน่ะเนาะ
ครับ
อ่า
ใส่หลังตรงหลังคาเรียบร้อยขึ้นรถเพิ่นแล้วครับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีรถ <coughs> รถดัดเปรถไถเก่าเราก็ลองมาดัดแปลงเบิ่ง เปลี่ยนจากการ เดินตามมาเป็นนั่งขับ ไปเดินตามแล้วมันก็เมื่อยเนาะตามสมัยเราก็ต้องเปลี่ยนไปอันนี้แหน่
อย่าไปขายถิ่มครับอย่าไปขายถิ่มตอนนี้เขา
แม่น
เมื่อสมัยที่จะไปยางตามแล้วเอามาเฮ็ดครับเอามาเฮ็ด อ่า
ดัดแปลง
บ่ไอ้เข้าใจหม่องใดก็โทรมาสะถามช่องเพิ่นล่ะครับ อ่า เนี่ยครับแต่ข้างหนึงบ่ได้ใส่ล้อเด้อครับนี่เวลาเลี้ยวมันก็ไปจังซี่เนาะครับเนาะ
อ่า อ่าเลี้ยวง่ายเด้เลี้ยวง่ายเด้พี่น้อง
อ่าครับนี่
อ่า
นั่นครับเห็นบ่
อ่า
นี่ ข้างหนึง
อืม โดยการ
เฮ็ดบ่ทันครับเอาเวลาว่างมาเฮ็ด
ตามเพิ่นเฮ็ดตามเวลาว่างพี่น้อง
เออนี่ครับ ดูมเฮาก็จังซี่เฮาก็ไปเอา
ไปได้ดูมจากอันใดก็อันสลีเก่าบ่นี่
สลีเก่าครับอ่ะตัวใดเฮาที่มักว่ามันแข็งแรงตัวนี้มันลูกปืนหนอนบ่เด้อครับนี่ลูกปืนหนอนบ่เด้เนี่ย
โอ้ได้การเด้เนาะ อ่า ตัวเพิ่นตัวหนอนบ่
เอ่อทั้ง
อ้าว
ทั้งอ่าข้างนอกนี่ก็เป็นลูกปืนพวงข้างในเป็นลูกปืนหนอน
ไปเอามาตัวละเท่าใดครับนี่
เออก็ซื้อมาทั้งหมดคานหมดหยังนำของเก่าเพิ่นก็อยู่ประมาณห้าร้อยครับเพิ่นให้ห้าร้อย้ได้ตัว
โอ คันไปซื้อของใหม่นี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ครับบ่ได้ครับ
บ่ได้ต้อง <coughs> ไปหาเอาน้ำของเก่าก็โอเคอยู่ผมว่าเนาะ
ครับ
อืม
ห้าร้อยคักๆแหละครับเขาก็มาตัดตัดแล้วเขาก็มาตั้งฉากตั้งหยังก็
อืม
ดุมนี่เขาก็ซื้อมามันมีหม่องซื้ออยู่ครับผู้ใดบ่
อืม อันอันอันนี้เหล็กอันนี้เหล็กคานตัวนี้เป็นเหล็กอิหยังครับเหล็กคานหนาคือหนาคือสีหนาๆที่ผมว่าแหม
อืมเหล็กนี่มัน ครับ ผมไปเห็นแล้วเบิ่งแล้วเพิ่นปกติเพิ่นจะเอาเหล็กหน้าสามจังซี่ครับเหล็ก
ไหนครับโอ้นี่บ่หนาสามนี่บ่อืม
เออหน้าสามเหล็กเหล็กร่องเขาเอื้นว่าคันแม่นนี่ก็เขาเอื้นว่าเหล็กตัวยูบ่ครับ
อืม
เหล็กร่องน้ำนี่แหละเหล็กไอ้
เหล็กตัวยูเหล็กล่างเนาะ
เออเหล็กล้างเหล็กล้าง
อืมเหล็กหนาสาม
แต่ผมว่าผมมาเอาเหล็ก
พุ่น
ตัว ที่เก็บได้แหละครับของข้างรถทิพล้อเพิ่นเป็นตัว L นะครับตัว
โอ้ข้างสิบล้อมันเหล็กฉากเหล็กฉาก
L เออเหล็กฉากข้างทิพล้อที่เพิ่นเฮ็ดแอ้มฝาน่ะผมมาตัดตัดแล้วก็ต่อ
โอ้หนาหนาเด้อครับพี่น้องเอ้ยหนาเด้อพี่น้องมึงเด้อหนาเด้อ
เออครับหนาบ่นี่หนาครับ ตีใส่กล่องของคานมันนี่แหละตัดเอา
อืมอืม
นี่เอาเพราะว่าเขาอาศัยว่า แข็งแรงนะครับ แข็งแรง
เรื่องหนาโอ้มาตรฐานเลยเด้อพี่น้อง
เออ แล้วก็สิมีการว่า เวลา บ่มีปัญหาครับบ่มีความเนี่ยครับ มันโยกได้
อ๋อ อ๋อ
อ่านี่ครับ
อันโยกหลายขอนหลายเขาก็ห้องจังห้องเสริมน็อตเสริมไอ้นี่ใส่อีกเนาะ
ครับ เออครับบ่เป็นหยังครับเออเวลาเขาไถขางนี่มันก็สูงขางนั้นมันก็ต่ำมันก็บ่ได้บิดโตมันนะครับเนาะ
อ่า ไปเรื่อย อ่า
อืม เฮ็ดตามสูตรของรถใหญ่แหละครับ
ไปได้พี่น้องเล็กเล็กล่างเพิ่น
การบำรุงกับ รักษาก็บ่ได้ยากคือรถใหญ่นะครับบ่ได้เสียอิหยัง อืมไอ้ที่มันจะเสียก็คือเครื่องเฮาแหละครับ เครื่องเฮามันดีบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับเฮาเครื่องดีบ่ดี เออดูแลแต่เครื่อง บ่มีที่ยุ่งยากคือรถอันนั้นแตกอันนี้เสียเออ บ่ได้รักษายากครับ รถเจ้าของอะนะว่าง่ายๆรถเจ้าของที่เขาเดินตามนะครับ
อืม
หมดจากการทำนาแล้วก็ปลดหางออกแล้วก็ เอาไปลากยาง
อืม
เอาขับเป็นรถจิ๊บก็ได้ครับเฮ็ดเป็นรถรถจิ๊บที่ไปให้ไปนาได้สบาย
อืม
<laughs> ผมเป็นคนขี่ข้านนะครับผมข้านยางบ่เป็นหยัง
<laughs> ผมก็ค้านผมก็ค้านคือเดินกันในยางอะไร
<laughs> ผมขี่ข้าน เออ ผมคนขี่ข้าน
<coughs>
ไปหันมานี่ไปให้ไปนาเนี่ยขับไปรถครับ
อืม อืม
ประหยัดก็รถไอ้ ง่ายว่ามันประหยัดอยู่เด้รถไถเฮาไถเบิดมือว่าเบิดพอสองร้อยเนาะ
อืมอันอันนี้ถอดออกสิเปลี่ยนใส่มูเล่ใหม่บ่ครับ
อ่า ครับครับเพราะว่าปกติผมมันสิมีหน้าหกอยู่นี่ครับสิเอาไปดึงน้ำบัดนี้ก็สิเอาของเก่ามันขึ้นมานะครับ
ตัวนี้ อ๋อ อืม เป็นอิหยังเป็นหนาสี่บ่ครับ
หน้าสามครับหน้าสามเอ่อปก้ติมาตรฐานสากลของเพิ่นนี่ละ
เป็นหน้าสามโอ อืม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 
เออ
เป็น
หน้าสี่มันสิเลียนซ่าโพด
แม่น
เออ ซ่าขึ้นเร็ว
ครับเด้ออยู่นั่นผมก็ใส่สามเหมือนกันเด้
เออ เออใช่สามนะครับใช่สามเพราะว่ามันก็
ใส่สาม
มันดีบ่ดีหม่องใดห้องจะแก้เอาหม่องหันครับผู้เจ้าของรถก็ได้
คานอันคานนี่ยาวเท่าใดครับใส่คานตัวนี้คานยาวเท่าใดคานคาน
อ๋อคันตัวนี้บ่ครับคันตัวนี้ก็อยู่ประมาณบ่อนประมาณนะครับร้อยยี่สิบครับร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบโอ้จะเหล็กตัวนี้เนาะ
ครับเอ่อมันสิพอดีคันตัน
เหล็กตัวนี้ร้อยยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
คัน ร้อยสิบห้าที่นะครับ มันสิจ่อหม่องนั่งเขาครับนี่หม่องพวงมาลัยก็อยู่นี่
อืมอืมแม่น เออ
อันนี้ก็เบาะนั่งจักคาดจักเบรกจักกระปุกไอ้ไฮโดรลิกเนาะครับเนาะ
อืม อืมอืม
เออ มันก็สิพอดีพอดี
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็บ่ได้ <coughs> บ่ได้ว่าเอาตายตัวเนาะก็คือว่าเราเอาแบบว่าเรานั่งเบิ่งแล้วสบายเรานั่นล่ะไป
ครับแล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกของผู้เจ้าของรถนะครับ
อา แม่นแล้วแต่ผู้มัก
เออว่าขาสั้นขายาวเสียวซ้ำนี่ซ้ำนั่นก็ตอนที่ติดตั้งพวงมาลัยก็มานั่งเบิ่งก็ได้
อืม อืม
หรือว่า
แม่นอืม
คำนวณเบิ่งคันที่แล้วแล้วว่าโอ้บ่ยาวปานนี้ไกลปานนี้เอาเอาสั้นเอาเทียงนะครับ
อืม
เอานอนพวงมาลัยแต่ว่าผมบ่มักเทียงปานใดผมอยากเอานอนๆจังหน่อยผมคนมักนอน
อืมอันนี้ <laughs> สบายเนาะนอนเนาะเออ
<laughs> เออมัน คันเทียงน่ะมันเป็นกองจ้องอะนะ
เออ
มันเป็นคือสักซองสางนะครับ
อืม
อืมสี
นั่นล่ะครับแล้วแต่แล้วแต่มักไผมักมันคือว่าน่ะบ่
เออมักไผมักมันอืม
อันนี้บ่มีไผถูกไผผิดดอกครับงานดัดแปลงเนาะ
เออแมนครับแมน
เออแล้วแต่มักเรามาแล้วมัก
ครับอ่า
เราใช้ได้มันใช้งานได้จริงก็โอเคล่ะผมว่า
ครับอ่าตัวปีกนกเนี่ยเขาเอื้นว่าไอ้เขาอีหยังนะเขาเอื้นว่า
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนี่ก็ใส่ตัวเสียมเหล็กตรงนี้แหละครับ ดึงมาใส่นี่เพราะว่าผมยังบ่ได้แล้วนะครับน้องก็สิประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องใส่บูทด้วยครับเพราะว่าเวลาเขาขันน็อตมันก็สิดึงเข้ามา
แม่น
มันเงือกงากได้มันก็หมุนไปตามกันนะครับ มันก็สิบ่หมุนเนี่ยแต่เออมันก็สิหมุนแหละเพราะว่าหม้องนี้มันขึ้นมันก็ขึ้นนำกันลงนำกันเนาะครับเนาะเออนี่ใส่บูทหม้องนี้นี่นี่เหล็กสลักนี่แต่ว่ามันต้องใส่เกลียวใส่น็อตเนาะครับ
อืม นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งตัวยึดแท่นเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ อันนี้ก็เก็บบ้านได้เก็บงานเนาะครับ
อืม
แต้มไว้เออบัดนั้นก็สิ
เบิ่ง
บ่ทันได้เก็บงานครับ แต้มไว้ซื่อๆเพราะว่าคันหามันผิดพลาดก็สิได้แก้ง่ายนะครับ
ของผมนี่เฮ็ดไอ้คันของผมเนาะพี่น้องผมสิหันออกเนาะเป็นเหล็กไอ้เหล็กรางสามแล้วผมก็เจาะสไลด์แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็โอเคคือกันครับพี่น้องเห็นบ่ก็ง่ายคือกัน
ครับเอาเหมือนเหมือนของเดิมมันครับ
เออคือเราจับกับแท่นตัวเก่านี่จับกับเหล็กตัวเก่านี่เห็นบ่
มันมีตัวบีบของมันอยู่ครับ
ครับเราก็สไลด์ไปได้คือกันตัวนี้ก็สไลด์ได้คือกัน
อ่า
บางคนก็อาจสิเจาะตัวนี้เนาะเจาะแล้วก็สไลด์จับน็อตนี่ก็สไลด์ได้คือกันคือจั่งของผมเฮ็ดผมก็เจาะสไลด์ได้คันเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ครับอืมเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้เพิ่นก็เอาจากเหล็กตัวนี้ล่ะนี่
เออ มันหลายรูปแบบนะครับอ่า เหล็กคานนี่แหละครับอ่า
แม่นบ่ครับ จากเหล็กคานมาแล้วก็
มาพา
ก็มาผ่าออกอีกเออ
มาพาแล้วซ้อนกับเหล็กหน้า นิ้วหน้าสองเขานี่แหละครับอืม
อ่า อืม เห็นบ่พี่น้อง
เอาพอดีพองามนี่แหละ
ยามมันก็สไลด์ง่ายคือกัน
แข็งแรงครับ แข็งแรงสองตัว
โอ้ยก็เบิ่งก็หนาเติบเนาะพู้นน่ะหนาเดะเหล็กหนานี่
อืม อ่า ว่ามันคักอยู่ดอกครับ
อืมเป็นแนวทางพี่น้องครับเป็นแนวทางยังบ่เสร็จสมบูรณ์ครับเดี๋ยวคันเสร็จสมบูรณ์ผมสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อของอาจารย์เพิ่นเพิ่นงานก็หลายเนาะลางเทื่อเพิ่นก็ไปลำแหน่เพิ่นก็บ่มีเวลาเฮ็ดนี่แหละครับเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อย
ที่ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะรับงานแล้วครับว่างเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นบ่ให้ร้องให้รับอิหยังเนาะครับเนาะอ่าค่าติดโควอกโควิดเพิ่น
โอ้ติดโควิดบ่ ติดโควิดโอ
ครับอ่าก็หยุดพักไปแหน่ธรรมดาแหละครับ
้ ติดโควิดอืม
ทุกสิ่งอย่างต้องมีอุปสรรค อุปสรรคมีไว้ให้แก้ครับ ปัญหามีไว้ให้แก้คือรถนี่แหละครับหมองใดมันผิดเขาก็มาแก้
เฮ็ดเองแก้เองทำเองเลย
ครับแก้เองเออตัวนี้คันนี้ได้ซ้ำนี่คันต่อไปของพี่น้องมาแห้งคักเลยครับ เพราะว่ามันมันมองเห็นหลายๆเลยครับ มองได้ที่ได้แก้มันที่บ่ได้แก้มันได้เฮ็ด
อืม
ปั๊บปั๊บปั๊บไปรวดนะเนาะอืม แต่ก็ รับรองว่าบ่ได้ งัดหางขึ้นคือรถเดินตามเด้อครับ <laughs> เออเอามือแตะๆมันก็ยกเวิบขึ้นรถหางมันก็ได้
ใช่พี่น้อง
อืม
เออบูท เป็น
มันสิมีปั๊มมี control
เป็นบูท เป็นบูทเผานิ้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาใส่เผานิ้วนะใส่แข็งแข็งแรง
ครับ
จังใดก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมสิมีมารีวิวให้ข้อแตกต่างกันเพื่อเป็นการเปรียบเทียบระหว่างจังใดจังใดนะพี่น้อง การเฮาเฮ็ด
ครับคันสนใจก็โทรมาหาเพิ่นนะครับ ช่องเพิ่นนั่นแหละครับ
ครับคันสนใจหรือว่าสงสัยจังใดก็ inbox ไอ้คุยกันในคอมเมนต์ครับ ครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม